สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ อุณหภูมิณจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ตอนนี้ สิบเก้า องศาครับผม ผมว่ามันต้องต่ำกว่า สิบเก้า นะ แอปพลาดตรงนี้แอปเพี้ยนมา
น่าจะ พี่ยังรู้สึกอะ น่าจะหนาวน้ำค้างมากกว่า
โอเคครับผมถ่ายสาวๆกับบรรยากาศสวยๆให้ดูนะครับผม
น้ำค้างก่อตัวใหม่
โอเคครับผม ตัดไปก่อนครับ ตอนนี้ผมจะไปเข้าห้องน้ำ สรุปว่าน้ำไม่ไหลครับ แล้วเจอกันครับผมถ้ามันบันทึกอยู่ฟังบนจะกระพริบ
ๆอืม
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ โอเค พาไปดูห้องน้ำ ตามมาครับสมาชิกท่องเที่ยวนะครับ สมาชิกแคมปิ้งบางท่านก็เริ่มเก็บเต็นท์กลับกันหมดแล้วนะครับ เพราะของผมเต็นท์ยังไม่แห้งนะผมไม่กล้าเก็บเดี๋ยวเต็นท์ขึ้นรานะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากนะเมื่อคืนไม่เดินไปไม่มีที่จอดรถเลยโอเค ให้ดูห้องน้ำนะครับนี่นะครับห้องน้ำก็โอเคไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับครับผมเพื่อนๆครับ เวลาเรามาแคมปิ้งนะครับ ที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ เขาจะมีพวกข้าวกล่องบริการนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะไม่มีอะไรทานนะครับผม มีแค่หมูก็มีขาย
เดี๋ยวพี่ยกให้
นะครับ
ไปต่อ
ข้าวเป็นข้าวกล่อง มีให้เลือกหลายใหญ่หลายอย่างนะครับข้าวกะเพราหมูก็อะไรแต่ผมเป็นข้าว
ที่นันทนาการ
ข้าวผัดไข่นะครับนะครับจะเปิดให้ดู
ว้าว
ข้าวผัดไข่มีไข่ดาวด้วยครับ
ตรงนี้กินแบบน้องก็ดี
โอเคแล้วครับเดี๋ยว
เยอะมากเลย
เยอะดิ
ขอตัวทานข้าวก่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า
อร่อยเปล่า
จุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้จะแตกต่างจากลำตะคองยังไงนะครับ โอเคครับผม
เห็นแล้วกิน
ครับผมก็ใกล้เก้าโมงแล้วนะครับแปดโมงห้าสิบ เต็นท์เรายังไม่แห้งครับไม่สามารถเก็บได้ครับเพราะว่าถ้าเก็บไปแล้วมันจะเป็นรานะครับผม เดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนเตรียมอุปกรณ์เครื่องนอนนะครับแล้วก็กองกองไว้นะครับเตรียมพร้อมที่จะขนย้ายนะครับแต่เรายังไม่เก็บเต็นท์นะครับผม ก็ จุดกางเต็นท์ ผากล้วยไม้นะครับจะแตกต่างจากจุดกางเต็นท์ลำตะคองนิดนึงนะครับเพราะว่า ทุกครั้งเลยเวลาผมถ่ายคลิปอะมันไม่มีหมาเห่าโทรศัพท์มาก็มีคนพูดอย่างนี้นะ <laughs> โอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวรอฟังใหม่ ครับผมเพื่อนๆครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ในการแคมปิ้งนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับณจุดกางเต็นท์ ผากล้วยไม้นะครับ เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะผมก็มาที่จุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ก็ห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้ผมว่าจะไปถ่ายให้ดูนะก็ไม่ถ่ายให้ดูดีกว่าเพราะว่า มันดูไม่ค่อยดีครับ <laughs> นะครับก็ห้องน้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าลำตะคองอะลำตะคองนี่ห้องน้ำดูดีมากนะครับผม ก็ อย่างไรก็ตามนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็กดติดตาม Subscribe นะครับทาง YouTube Channel นะครับผม ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ถ้าถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะครับก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะขอบคุณขอบคุณจากใจจริงครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะรอเต็นท์แห้งนะครับแล้วก็ผมจะ พาไปดูน้ำตก เหวสุวัตนะครับตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้วพี่เบส ไปแล้วน้อง ไปแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ไปจริงๆแล้วครับ